สวัสดีค่ะวันนี้พี่นับตังกับน้องนิชาจะมาเปิดกล่องสุ่มกันนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องนิตังน้องนิ สุ่ม แกะได้นะ
นี่นะทุกคนก็จะมีตัวอยู่สักหกตัวนะคะ แล้วก็ secret หนึ่งนะ
จะมีหมีแล้วก็ secret ด้วย
อยากได้กระต่ายแล้วก็จระเข้ค่ะแล้วก็ secret
อยากได้ตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้กับ
ไหนนิชาอยากได้ตัวไหน
เชิญค่ะเดี๋ยว
ตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้
โอ้อยากได้หลายตัวจังเลย
ว้าว มาแกะกันเลยค่ะ
กันเลย
เดี๋ยวแกะของน้องก่อนนะไม่แกะให้
วิได้จะอะไรกันวิจะได้อะไร
หลับตาก่อนนะ ยังไม่แกะ
ไม่ใช่ไม่แกะเองอ่ะไม่ใช่แกะเองเลยไม่ไหนไม่ใช่แกะเองเหรอว้าวได้สีชมพูด้วย น่ารักจังเลย
น่ารักมากมาแกะของเรากันนะคะ
มีการไหม
นี่
ครับ
นี่เลยการ์ดค่ะเอากันอุ้ยน้องนิชาโชคดีจังเลยอ่ะ
นี่ มีซิปไหม
มี
ไม่แน่สิบ้
โอ
ไม่สิบ
แกะยาก
ดูของพี่นับตังซิมันแบบไหน
ตัวนี้น่ารักอะตัวนี้
โอ้ยมากเลย
อะไรอ่ะ
อุ้ยพี่ตังน่ารักจังเลย
ก็ได้มีน้อง
อุ้ยที่แม่อยากได้เลยอันนี้นะคะนี่พี่นับตังได้อะไร
แพนด้า
ได้
อันนี้เอาติดไหมเนี่ยมันติดไม่ได้
น่ารักมากเลย
ถ้าเพียดได้
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะน้องชาบอก
บาย